ตื่นเถิดเราชาวพุทธหยุดหลับไหล เรียนธรรมะพระวินัยให้กระจ่าง ช่วยกันฟื้นคืนพระธรรมเครื่องนำทาง ตามแบบอย่างเมื่อครั้งพระพุทธองค์
ไม่มีใครเฉลียวใจบ้างเลยคะ ธมฺมชโยใช้ชื่อในระหว่างที่เป็นพระนี่นะคะ รับเงินรับทองไปทำไม มากมายมหาศาลเกินใช้เกินกินเกินอยู่ รับเงินทองไปทำไม ไม่มีใครคิดเลยค่ะ แสดงเห็นว่าขาดการคิดถึงโทษหรือว่าอันตรายใหญ่หลวง ซึ่งถูกฉาบทาไว้ด้วยการสอนคำที่เข้าใจว่าเป็นศาสนาของตัวเขาเองหรือใครก็ไม่รู้นะคะ ที่สามารถที่จะค้นคิดขึ้นมาเกินจากที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง เพราะฉะนั้นเห็นได้นะคะว่าแล้วทำไมจึงมีการชักชวนบวชเป็นล้านเป็นแสน เพื่ออะไร ทำไมต้องการระดมคนถึงอย่างนั้น เป็นการระดมทรัพย์สินเงินทอง เป็นการระดมคน ซึ่ง สามารถที่จะปกป้องนะคะ จนกระทั่งตำรวจก็ไม่เข้าไปเชิญ ที่จะให้ไป รับข้อหา นี่ก็แสดงเห็นว่าพฤติกรรมอย่างนี้เนี่ยเป็นการทำลายประเทศชาติหรือเปล่า เป็นการทำลายพระพุทธศาสนาหรือเปล่า เพราะว่า ทำให้คนเนี่ยเข้าใจพระพุทธศาสนาผิด คิดว่าพระภิกษุรับเงินรับทองได้ แต่ลองคิดสักนิดหนึ่ง เงินทองที่รับมาเอาไปทำอะไร บอกสิ สร้างวัดวาอารามตามประเทศต่างๆ สอนว่าอย่างไร คำสอนที่จะให้เป็นผู้สละผู้ละขัดเกลากิเลสไม่มีเลย ไม่มีการที่จะเข้าใจให้ถูกต้องว่าแม้แต่ขณะนี้สภาพธรรมะที่กำลังปรากฏเดี๋ยวนี้สามารถที่จะละความไม่รู้ความติดข้อง พ้นจากโทษภัยมหาศาลซึ่งเกิดจากกิเลสทั้งหลายได้ ไม่มีคำสอนให้ละกิเลสจากธมฺมชโย มีแต่สอนให้เงิน เงิน เงิน ถ้าเปิดดูคลิปนะคะ เงินทั้งนั้น มีแต่เงินจ๊ะเงินจ๋า ใช่ไหมคะ ไม่รู้จะเอาเงินจ๊ะเงินจ๋านั้นไปทำอะไร บอกหน่อยสิคะ คะ บอกหน่อยว่าเงินที่ได้รับมาเป็นแสนเป็นหมื่นจากแต่ละครอบครัวแต่ละคนนะ เอาไปทำอะไร ชาวบ้านเดือดร้อน และนี่เป็นแต่เพียงส่วนย่อยของการที่จะกล่าวถึงความไม่ดีของธมฺมชโย ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ ก็คือนายชัยบูรณ์ เพราะเหตุว่าเขาอาบัติแล้วยังจะเป็นพระภิกษุได้อย่างไร ชาวพุทธทุกคนที่นับถือพระธรรมวินัยต้องรู้ว่าเขาอาบัติแล้วยังจะนับถือคนอาบัติหรือ ถ้าอย่างนั้นก็แปลว่าเขาไม่เคารพในพระธรรมวินัย เพราะพระธรรมวินัยแสดงชัดเจนว่าชัยบุญไม่ใช่พระภิกษุ เพราะฉะนั้นต้องเป็นผู้ที่ละเอียดค่ะ ทำไมนิมนต์พระทั่วประเทศ ขัดเกลาหรือเปล่า ไม่ได้ขัดเกลาอะไรเลย ใช้เงินเท่าไหร่ เงินนั้นมาจากไหน เพื่ออะไร เพื่อหาพรรคพวกบริวาร เพื่ออะไร ทำไมจะต้องชักชวนให้คนโน้นคนนี้มาบวช ซึ่งแสดงให้เห็นว่าไม่ได้เข้าใจธรรมะเลยค่ะ ว่าการบวชเป็นเพศที่สูงสุด ในพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ได้ไปชวนใครมาบวชเป็นพัน เป็นหมื่น เป็นล้าน เป็นแสน แต่ว่าทำทำไม มีอะไรเป็นเบื้องหลัง เป็นจุดประสงค์ เป็นการกระทำที่ทำให้คนหลงงมงายที่จะเป็นอีก หมู่คณะหนึ่งนะคะ ซึ่งนอกจากจะทำลายคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว กำลังทำอะไรอยู่ ธมฺมชโยหรือนายชัยบุญกำลังทำอะไรอยู่ ใครรู้ เพราะว่ามีเงินมหาศาลทำไม มีคนมากมายทำไม ควรจะต้องคิดใช่ไหมคะ ไตร่ตรอง คนธรรมดาจะอย่างนี้หรือ จะแม้เพียงคิดอย่างนี้หรือ จะแม้เพียงทำอย่างนี้หรือนะ เพราะฉะนั้นในใจเนี่ย ความคิดที่เป็นโครงการเนี่ย ใหญ่หลวงแค่ไหน มีใครเห็นบ้าง ดูดเงินเท่าที่จะดูดได้ทั้งหมด จากทุกคนไม่เว้น ไม่ว่าคนยากคนจน จนกระทั่งผ่อนทำบุญก็ยังได้ ไม่เคยมีเลย ที่ใครจะทำอย่างนี้ เพราะฉะนั้นลองคิดให้ลึกๆนะคะ ไตร่ตรองแล้วก็เห็นภัยมหาศาลไหม จากการกระทำของคนซึ่ง ดูหมิ่นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถึงก็สามารถที่จะทำทุกอย่างอย่างนี้ได้ เป็นคนที่มีจิตใจ ประเภทใด แค่ไหน หยาบช้า สามาน อลัชชีแค่ไหน
ครับ แล้วก็ที่น่าพิจารณาเพิ่มเติมนะครับ ก็คือภิกษุทั้งหลายที่ บอกว่ามาปกป้องธมฺมชโย ก็คือเป็นผู้ที่ปกป้องบุคคล แต่ว่าโยนสิ่งที่มีค่าที่สุดคือพระพุทธศาสนาทิ้ง นี่คือความ น่ารังเกียจอย่างยิ่งของผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นภิกษุในธรรมวินัย แต่พฤติกรรมทั้งหมดไม่ใช่ภิกษุในธรรมวินัยครับ
ค่ะ แล้วเอาคนที่มานั่งสวดมนต์สักคนมาสิคะ ถามว่าหมายความว่าอะไรที่สวด ธรรมะอยู่ไหน วินัยอยู่ไหน ไม่รู้เลย แล้วนี่จะเป็นภิกษุหรือนอกจากเป็นพรรคพวก ซึ่งต้องการบริวารจำนวนมาก เพื่อจุดประสงค์อะไร
ครับ นี่คือความจริงครับ ความจริงเปิดเผยเพื่อประโยชน์เกื้อกูล ทุกคนจะได้รู้จะได้เข้าใจว่า เป็นอย่างไรครับ
และก็ใครที่มีเมตตาต่อประเทศชาตินะคะ ต่อชาวพุทธชาวไทยทั้งมวลเนี่ย ก็จะต้องรู้ว่าภัยใหญ่นั้นคืออะไร ขณะไหนที่จะยิ่งกว่าขณะนี้ เพราะยิ่งเหิมเกริมมากขึ้น
ตื่นเถิดตื่นเถิดเราชาวพุทธ หยุดการทำลายวินัยสงฆ์ ศึกษาธรรมะให้มันคง รวมกันจะลงพระสัทธรรม